สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ในวันจันทร์ที่ สามสิบ สิงหาคมนะคะ ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนสิงหาคมนะคะ ค่ะก็มาเจอกับคุณครูแอนนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆคะเราก็จะมาทบทวนในเรื่องของหน่วยที่หนึ่งค่ะ ตัวเราพืชและสัตว์นะคะ เป็นการสรุปสาระสำคัญนะคะของหน่วยที่หนึ่งนะคะ และในสัปดาห์ถัดไปนะคะ คุณครูก็จะขึ้นหน่วยที่สองนะคะ ก็คือพืชและสัตว์ในท้องถิ่นนะคะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปขึ้นหน่วยที่สองในสัปดาห์หน้านะคะ เราก็มาทบทวนสรุปสาระสำคัญประเด็นสำคัญที่เด็กๆจะต้องรู้นะคะ ในหน่วยที่หนึ่งตัวเราพืชและสัตว์นะคะ เอาพร้อมกันหรือยังคะเด็กๆ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนสรุปเนื้อหาพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาเลยค่ะเด็กๆ เราก็มาสรุปทบทวนในเรื่องแรกกันก่อนนะคะ ในเรื่องแรกก็คือ เรื่องของตัวเรานะคะ ตัวเราเราก็จะต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะภายนอกของตัวเรากันก่อนนะคะ อวัยวะภายนอกของตัวเรานะคะ อย่างที่หนึ่งเลยก็คือตานะคะ ตาทำหน้าที่อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ตาทำหน้าที่ในการมองดูสิ่งต่างๆนะคะ เรามีตากี่ดวง อ่าเรามีตาสองดวงนะคะ เราใช้ตามองดูสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ถ้าตาเราเจ็บเด็กๆว่าเราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ไหมคะ อ่ามองเห็นได้แต่ว่ามัน มองเห็นได้แบบไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราตาบอดล่ะ ใช่ ถ้าเราตาบอดเราก็ไม่สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆคะ เราจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ต้องดูแลรักษาดวงตาของเราอยู่เสมอนะคะ เอาละค่ะ ต่อไป หูค่ะ หูทำหน้าที่อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ หูทำหน้าที่ในการฟังเสียงต่างๆนะคะ เรามีหูอยู่สองหูนะคะ ซึ่งหูเนี่ยจะมีใบหูและรูหูนะคะ เพื่อเป็นทางผ่านของ เสียงถูกต้องค่ะ ถ้าเราหูหนวกเราจะไม่ได้ยินเสียงต่างๆนะคะ เราจึงต้องดูแลรักษาหูของเราอยู่เสมอนะคะ เอาละค่ะ ลำดับที่สามนะคะ ก็คือจมูกค่ะ จมูกเรามีหนึ่งจมูกนะคะ เรามีหน้าที่อะไร จมูกของเรามีหน้าที่อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ จมูกมีหน้าที่ในการหายใจแล้วก็ดมกลิ่นต่างๆนะคะ จมูกเนี่ยจะอยู่ตรงกลางของใบหน้านะคะ เอาเด็กๆชี้ที่จมูกสิคะ อ่าถูกต้องค่ะจมูกมีอยู่สองรูเราใช้จมูกในการหายใจและก็ดมกลิ่นนะคะ เมื่อเราเป็นหวัดคัดจมูกเราหายใจสะดวกไหมคะเด็กๆอ่าถูกต้องค่ะเราหายใจไม่สะดวกเลยเห็นไหมคะเด็กบางคนแม่ครับพ่อครับแม่ขาพ่อขาหนูคัดจมูกจังเลยค่ะนั่นแสดงถึงอาการเป็นยังไงคะใช่ค่ะเราจะเป็นหวัดกันแล้วค่ะเด็กๆค่ะเราเริ่มจะมีไข้นะคะ อ่า ลำดับต่อไปนะคะก็คือปากจ้า ปากมีหน้าที่อะไรคะ ปากมีหน้าที่พูดนะคะแล้วก็กินอาหารนะคะเรามีปากหนึ่งปากปากมีริมฝีปากบนและล่างภายในช่องปากมีอะไรคะ ถูกต้องมีฟันค่ะฟันเอาไว้ทำอะไรลูก ไว้กัดเพื่อนอ่าไม่ใช่นะคะฟันเราเอาไว้เคี้ยวอาหารนะคะแล้วก็มีลิ้นไว้สำหรับ รับรสชาติของอาหารต่างๆนะคะเพราะถ้าไม่มีลิ้นนะคะเราก็ไม่รู้ว่า อาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยมีรสชาติอะไรอย่างไรบ้างนะคะเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดนะคะเราก็ไม่ทราบได้เลยนะคะ อ่า หรือฟันของเรานะคะถ้าฟันเราผุนะคะจะทำให้เรากินอาหารเนี่ยสะดวกไหม อ่าไม่สะดวกแล้วรู้สึกยังไงถ้าเราฟันผุ ใช่ค่ะเจ็บฟันนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลช่องปากให้ดีๆนะคะแล้วก็ให้สะอาดอยู่เสมอจ้า เอาเลยค่ะลำดับต่อไปแขนและมือค่ะ แขนและมือแขนมีหน้าที่ช่วยในการเคลื่อนไหวของร่างกายนะคะส่วนมือช่วยในการหยิบจับสิ่งต่างๆนะคะ เรามีแขนกี่แขนอ่าเรามีแขนสองแขนนะคะแขนซ้ายอ่ะยกยกแขนซ้ายขึ้นค่ะ อ่าถูกต้องแขนขวาค่ะ อ่าโอเคเรามีแขนสองแขนนะคะแขนซ้ายแล้วก็แขนขวานะคะ แล้วก็ มือมือมีกี่นิ้วคะ ของใครมีสี่นิ้วบ้าง อ่ามือนะคะนิ้วมือของเรามีทั้งหมดห้านิ้วนะคะถ้าแขนหรือมือเราเจ็บนะคะก็จะทำให้เราเคลื่อนไหวหรือหยิบจับสิ่งของต่างๆสะดวกไหมลูกอ่าไม่สะดวกแล้วก็ไม่ถนัดนะคะ ค่ะต่อไปส่วนลำดับสุดท้ายของอวัยวะภายนอกที่เราควรจะรู้นะคะ ขาและเท้าจ้าขาและเท้าขาจะช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยเคลื่อนที่ได้ โดยที่มีเท้าเท้าทำหน้าที่อะไรเท้าทำหน้าที่รับน้ำหนักตัวเพื่อให้ทรงตัวอยู่ได้ค่ะเห็นไหมคะไม่ว่าเราจะน้ำหนักตัวเท่าไหร่อ้วนหรือผอมนะคะเราก็มีเท้าในช่วยในการรับน้ำหนักตัวนะคะแล้วก็ให้เราเนี่ยพยุงตัวทรงตัวตรงๆได้นะคะ เรามีขาและเท้าเนี่ยกี่ข้าง อ่า มีอยู่สองข้างอ่ะเด็กๆชี้ค่ะ ไหนข้างซ้าย ไหนข้างขวาคะ อ่ามีนิ้วกี่นิ้วเอานับนิ้วดู มีกี่นิ้ว อ่า เท้าแต่ละข้างนะคะ ก็จะมีห้านิ้วนะคะ ถ้าขาและเท้าของเราเจ็บก็จะทำให้เราเป็นยังไงคะ เคลื่อนไหวไม่สะดวกวิ่งเล่นไม่สะดวกนะคะ เอาเลยค่ะ เดี๋ยวลำดับต่อไปเราก็มาดูในส่วนของอวัยวะภายในค่ะ เอาละค่ะ เมื่อกี้เราก็เรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะภายนอกไปแล้วใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ในเรื่องของอวัยวะภายในกันต่อเลยค่ะ อวัยวะภายในของเรานะคะ ก็หนึ่งประกอบด้วยอะไรคะ สมองใช่ค่ะ สมอง ทำหน้าที่อะไร สมองทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของร่างกายนะคะ สมองก็จะสั่งงานนะคะ ว่าเออให้เราทำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ ทำสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นนะคะ เด็กๆต้องเขียนหนังสือก็มาจากการสั่งงานของสมองนะคะ ลำดับที่สองหัวใจ หัวใจทำหน้าที่ในการสูบฉีดเลือดนะคะ เพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ อ่า สามปอดค่ะ สี่กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารทำหน้าที่อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ กระเพาะอาหารทำหน้าที่ในการย่อยอาหารนะคะ อาหารที่เรากินเข้าไปก็จะไปย่อยอยู่ที่กระเพาะอาหารนะคะ แล้วก็ส่งต่อไปยัง ลำไส้ใช่แล้วค่ะ ส่งต่อไปยังลำไส้แล้วลำไส้จะส่งต่อไปไหนเด็กๆทราบไหมคะ อ่าใช่ ส่งต่อไปยังทวารหนัก แล้วก็เราก็จะต้อง ทำยังไง พอส่งต่อไปยังทวารหนัก อ่าพอเราส่งต่อไปยังทวารหนักนะคะ เราก็จะอุจจาระออกมานะคะอ่าโอเคค่ะ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะในเรื่องของตัวเรา อ่าเด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ ในเรื่องของตัวเราอวัยวะภายนอกและก็ภายในนะคะ ต่อไปครูจะทบทวนสรุปในเรื่องของพืชอีกรอบนะคะ เอาละค่ะ เราเรียนรู้ในเรื่องของตัวเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาเรียนรู้ในเรื่องของพืชนะคะ โครงสร้างและหน้าที่ภายนอกของพืชนะคะ ก็ประกอบด้วยอะไรบ้างคะเด็กๆ อ่า เราเพิ่งเรียนรู้ไปก็หนึ่งใบ ใบทำหน้าที่ในการสร้างอาหารหายใจและก็คายน้ำ สองดอก ดอกทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ สามผลและเมล็ดนะคะ บางคนเด็กๆยังตอบครูมาเลยว่าผลและเมล็ดเอาไว้กิน นะคะนะผลและเมล็ดนะคะ ไม่ใช่เอาไว้กินอย่างเดียวนะคะ เด็กๆคะผลและเมล็ดยังมีหน้าที่ของมันนะคะ ผลมีหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ด ส่วนเมล็ดทำหน้าที่ในการขยายพันธุ์ใช่แล้วค่ะ ต่อไปก็คือลำต้นนะคะลำลำลำต้นทำหน้าที่อะไร ลำต้นทำหน้าที่ในการชูกิ่งก้านใบนะคะ แล้วก็นำน้ำและแร่ธาตุนะคะ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ลำดับสุดท้ายก็คือรากนะคะ รากก็ทำหน้าที่ในการดูดน้ำและแร่ธาตุจากดินนะคะ แล้วก็ยึดลำต้นนะคะ รากของเราเปรียบเสมือนอะไรคะ รากของต้นไม้ก็เปรียบเสมือนเท้าของเรานะคะ ลำต้นก็เปรียบเสมือน ขาของเรานะคะ เอาละค่ะ ต่อไปเราไปเรียนรู้ในเรื่องของสัตว์กันจ้า เอาละค่ะเด็กๆ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างภายนอกของสัตว์กันนะคะ โครงสร้างภายนอกของสัตว์ประกอบด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง หู หูใช้ทำอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ หูก็ใช้ฟังเสียงนะคะ สอง จมูกใช้ในการหายใจแล้วก็ดมกลิ่น สาม ตาใช้ในการมองดูสิ่งต่างๆ ก็อย่างที่คุณครูบอกได้เลยค่ะว่าสัตว์เนี่ยสายตาของสัตว์เนี่ยจะดีกว่าของมนุษย์เยอะมากนะคะ สามารถมองได้ไกลนะคะ แล้วก็ สามารถมองเห็นได้ชัดเจนกว่ามนุษย์นะคะ อ่ะลำดับต่อไปปากค่ะ ปากใช้กินอาหารและก็ส่งเสียงร้องนะคะ ต่อไปผิวหนังค่ะ ผิวหนังใช้ปกคลุมแล้วก็ปกป้องร่างกายนะคะ และลำดับต่อไปก็คือขาและเท้า ขาและเท้าใช้ในการเคลื่อนที่และรับน้ำหนักตัวนะคะ ก็สัตว์นะคะก็จะมีโครงสร้างภายนอกนะคะ เหมือนกับมนุษย์นะคะ ก็จะมีบางส่วนนะคะที่มีเพิ่มเติมมานะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดู สัตว์บางชนิดนะคะที่มีโครงสร้างภายนอกแตกต่างจากสัตว์อื่นๆนะคะ เอาไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆก็อย่างที่คุณครูบอกไปนะคะว่าสัตว์บางชนิดเนี่ยจะมีอวัยวะเฉพาะตัวของมันนะคะ อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นหนึ่งนกค่ะเด็กๆสังเกตไหมคะว่าบนท้องฟ้าเนี่ยมีนกบินไปมาเยอะแยะเลยนะคะ ใช่แล้วค่ะนกนะคะใช้ปีกในการเคลื่อนไหวบินไปมาในอากาศนะคะ ต่อไปปลาค่ะทำไมปลาถึงว่ายน้ำได้ใช่แล้วค่ะปลามีหางและก็ครีบนะคะที่ใช้ในการทรงตัวและการเคลื่อนไหวไปมาในน้ำนะคะ ลำดับต่อไปช้างค่ะเด็กๆคะเด็กๆสงสัยไหมคะว่าจมูกของช้างหายไปไหน จมูกของช้างคืออะไร ใช่แล้วค่ะ จมูกของช้างก็คืองวงนะคะ งวงก็คือจมูก จมูกก็คืองวง งงไหมคะอ่าไม่งงนะคะ จมูกของช้างก็คืองวงนั่นเองนะคะ งวงของช้างก็ใช้ในการหายใจแล้วก็หยิบจับสิ่งของต่างๆนะคะ อะไรค่ะและลำดับสุดท้ายนะคะ เต่าค่ะ เต่ามีกระดองใช้ในการปกป้องร่างกายนะคะ ปกป้องร่างกายและก็ใช้ในการหลบภัยนะคะ เมื่อมีศัตรูมานะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นไหมคะว่าเต่าเนี่ยก็จะลุกเข้าไปในกระดองนะคะ เพื่อที่จะ หลบภัยนะคะ ป้องกันศัตรูให้กับตัวเองนะคะ เอาละค่ะเด็กๆคะเป็นยังไงกันบ้างคะ เกี่ยวกับ สรุปสาระสำคัญในหน่วยที่หนึ่ง อ่าเด็กๆก็ได้เรียนรู้นะคะในเรื่องของ อวัยวะภายนอกอวัยวะภายในทั้งของคนของสัตว์และก็พืชนะคะ เอาละค่ะและในสัปดาห์ต่อไปนะคะเด็กๆค่ะคุณครูก็จะขึ้นเรื่องใหม่ในหน่วยที่สองนะคะพืชและสัตว์ในท้องถิ่นนะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะคะว่าพืชและสัตว์ในท้องถิ่นเนี่ยอาศัยอยู่ในบริเวณไหนบ้างนะคะแหล่งที่อยู่อาศัยของมันเป็นอย่างไรนะคะ และในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จบกันไปแล้วนะคะในหน่วยที่หนึ่งนะคะตัวเราพืชและสัตว์นะคะคุณครูก็ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะที่ยังส่งงานไม่ครบยังค้างงานคุณครูอยู่นะคะก็ขอให้ส่งให้ครบในสัปดาห์นี้นะคะเอาละค่ะเด็กๆเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะบ๊ายบายจ้า